สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหาแว่นกันแดดไว้ใส่ทำงานท่องเที่ยวขับรถลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ Nissan Frontier นะครับ รถปี สองพันสี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ใครชอบสนใจโทรไปเจรจาสอบถามเลยนะครับ ทดลองขับได้ที่รังสิตนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มพิจารณาดูได้เลยนะครับ กับรถสภาพนี้คุณภาพนี้ออปชั่นเต็มนะครับ มีแอร์หลังเบาะนั่งพร้อมนะครับ จะนอนก็ดีนะครับ นั่งได้นอนได้นะครับ สบายภายในก็เป็นแคปนะครับ มีที่นั่งข้างในด้วย พร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจเอาไปใช้งานเป็นรถแบบครอบครัวนะครับ แค่ยางก็คุ้มแล้วครับ ปียังลึกอยู่ ดอกลึกขนาดนี้นะครับ ปีใหม่ เอานะครับ ชวนชมได้เลยนะครับ ใครสนใจ คุ้มหรือเปล่าลองพิจารณาเลย เอาไว้ใช้งานท่องเที่ยวทำงานเป็นรถครอบครัวไปได้หลายคนนะครับ แบบนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์เอาไปใช้งานในราคาที่ย่อมเยานะครับ นี่ปี สองพันสี่ นะครับ ฝากไว้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชม ถ้ายังมีรถที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะฮะ เวลาที่มีรถสวยๆมาก็จะได้ซื้อได้ทันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณ เลือกรถที่ชอบแล้วก็ศึกษาเลยครับ ตามแฟนเพจในรุ่นแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้การซ่อมบำรุงดูแลช่างที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนถูกนะครับ เราไม่ต้องซ่อมเองก็ได้นะครับ แค่รู้ว่าใครซ่อมให้เราได้ เขาอยู่ตรงไหนนะฮะ เราก็จะได้ประหยัดนะครับ เรามาทางรถมือสองแล้วก็คือต้องประหยัดนะครับ ก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับ คันนี้สวยนะครับ สมบูรณ์มากๆเลย ใครได้ไปก็คุ้มแล้วครับ ในรถ คลาสแบบนี้แล้วก็พื้นที่ใช้สอยกับความอเนกประสงค์ครบครันนะครับ นี่แหละครับ ชอบหรือไม่ชอบลองดูได้เลย งบมีพอหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับคนที่ชอบและคนที่ใช่นะฮะ เรามีกันอยู่เยอะครับ หลากหลายสไตล์หลากหลายความชอบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน ผมก็พยายามคัดรถที่มันสวยๆนะครับ สำหรับพ่อค้าคนนี้ไว้ใจได้ครับ เขาคัดรถสวยมากๆเลย ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะฮะ ให้เขาขับส่งได้เลยนะครับ นี่ช่วงล่างก็เนียบอยู่นะครับ สนใจยังไงรีบติดต่อกันเลยนะครับ รถอยู่ไม่นานแน่ เพราะว่า รถมันสวยแหละครับ อย่างที่บอก รถสวยๆก็จะอยู่ไม่นานนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก น็อตไม่ขยับมาแต่อย่างใดนะครับ โอเคนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยหรือเปล่า สำหรับพี่น้องที่สนใจจริงๆ ให้โทรไปหานะครับ รถที่ลงนะฮะ พลาดไม่ได้ ต้องโทรหานะครับ ถ้าถามผมผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาตอบ หรือยังไม่สะดวกตอบอย่างเงี้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าโทรไปสอบถามกับเจ้าของรถก็รบกวนพี่น้องช่วยให้เครดิตช่องหน่อยนะครับ ว่ามาจากช่องของ A รถมือสองอะไรแบบนี้นะครับ คราวหน้าผมไปขอรถเขามาลง เขาจะได้ให้มาลงง่ายๆนะครับ หลายๆคันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ติดตามพ่อค้าไว้หลายๆท่านแล้วนะครับ รับรองว่าพี่น้องได้รถสวยๆไว้ชมแน่นอนนะครับ การคัดรถการเลือกรถของแต่ละคนนี่ ถือว่าระดับเทพนะครับ ดูการถ่ายรูปก็คือการใส่ใจมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นเขาจึงเลือกเลือกรถที่สวยๆเอามาออกเร็วนะครับ รับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอน